โหลมึงไปเลื้อนมาเหรอ
โอ้
เลื้อนอะไรพี่
มึงให้กูอธิบายไหม
อธิบายเอา
มึงไปเล่นร้านเล่นอะไรมึงไปพูดที่อะไรอะ เล่นร้านมึงจับคู่เสร็จมึงไปแทงเขาเลยเหรอ
ผมขออันนี้ผมขออันนี้ด้วยถ้าถ้าอันนั้นอ่ะ
หนึ่งหนึ่งแปดเก้าเจ้าของ
ถ้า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 แบบนั้นอ่ะผมว่าผมผมไม่ได้ไม่ได้ทำนานแล้วนะ
ไม่ไม่น่าใช่นะพี่เอสไม่น่าใช่นะไอ้แทงเลยอ่ะไม่หนูว่าไม่มีนะ
ถามดูเนี่ย
ขายแรกครับขายแรกขาย special
หนูไปเล่นกับมันอยู่ไอ้
ผมไม่ได้ทำนาน
เลขยี่สิบเจ็ดจับจับคู่แล้วแทงเลยไม่ไม่ใช่พี่ หนูอยู่หนูอยู่
ขายแรกครับขายแรกครับ
ถามคนที่เล่นร้านกับผมก็ได้
ผมก็ไม่เห็นนะเพราะผมไม่จับ
เลขยี่สิบเจ็ด ฟูลซิสเต็มยกเว้นกระสุน
ขายแรกขาย special steel ครับพี่
เรื่องเรื่องนี้ตัดไปเลยพี่เอสหนูไปเล่นร้านกับมันหนูไม่เห็นมันทำ เรื่องอื่นเรื่องอื่นเรื่องอื่น
เลขอะไรพูดมาเลย
กูหนึ่งห้าห้าสาม
เอาแค่ของเล่น
ทีละคนเลย
หนึ่งห้าห้าสามกูขอที่ตีจีก่อน กูจะซื้อกูซื้อมึงนั่นแหละเอามาก่อน
ทีละคนเลขอะไร
หนึ่งหนึ่งแปดเก้า
ไอ้ไฮแซงคิว
ขายแรกครับขายแรกขาย special ครับ
แรกมีเกียร์
แรกมีแปดพัน พันได้พี่แปดพันหนึ่งร้อยเด็ดแปดสิบครับ
แบบนะ
เลขอะไร เลขอะไร เลขอะไรไอ้บูบี้
ร้านมะพร้าวอ่ะ
อันไหนพี่
เขาบอกมึงไปจับคู่แล้วมึงก็ไปตีเขาเลยอ่ะเขายังไม่ทันเดินออกจากวงจับคู่เลย
โอ้เอาคลิปมาเลยเอาคลิปมาเลยพี่เอาคลิปมาเลย
ครับพี่ชาย
กูถามมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็ก็นั่นแหละผมตอนแรกไอ้ร้านมะพร้าวนะ ผมอ่ะจับคู่เสร็จใช่ไหมผมเดินออกมาแล้วผมก็บอกเพื่อนว่าเล่นกับ MKK นะแล้วคราวเนี้ยมันก็ตีกันเล่นแล้วมันก็ตายแล้วตอนนั้นผมก็ตีไปแล้วมันก็โดนมันตายเลย
ว่างๆก็หาเตรียมเจียโกคอยไปนะ ไม่ไหว
ก็ตอนแรกจับคู่เสร็จเดินออกมาแล้วด้วย ถามคนที่เล่นร้านกับผมดูก็ได้ร้านมะพร้าวอ่ะ
พี่แท็กซื้อแรกว่ะพี่แท็ก
แล้วมึงจะไปพูดทำเหี้ยเอสเอสเอสเหี้ยน่ะ ฮะ
ฮะ
มายงมายำเหี้ยมึงจะพูดเพื่ออะไรวะไอสัตว์เวลาตีอ่ะกูไม่เข้าใจ
ยังยังไม่เอาครับ
อันนั้นผมวิ่งออกมาแล้วนะไอ้เพิ่งร้านเมื่อกี้เลยนะร้านสิบ
มี special ด้วยนะครับ
ยังยัง
ผมวิ่งออกไปไอ้ที่พวกพี่เอาของ
พี่เลิกอยู่ไหมพี่เลิก
วิ่งออกไปตรงไกลเลยนะไม่มีคนแล้วนะ แล้วผมกดในวอลด้วย
ใช่ครับ
ตอนมึงตีกับมันนะรูปปูนรูปอะไรอ่ะ
โอ้อันนั้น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 มีมีพูดคำเดียวก็มันพูดใส่ผมก็เลยพูดว่า S S ใส่มันแค่นี้
special steel ขายแรกครับ special ครับ
มันพูดใส่ผมผมก็ตอบกลับมันแค่สองคำแค่นั้นแหละหลังจากนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรเลย
อันละแปดสิบครับพี่ชาย
ลดลดได้ไหม
มีแปดพันครับแปดพันหนึ่งร้อยไอ้เจ็ดพันหนึ่งร้อย
บูบี้เรียกอะไร
มีเจ็ดพันหนึ่งร้อย เจ็ดพันหนึ่งร้อยใช่พี่ พันหนึ่งร้อยแปดสิบหกครับพี่ สวยพี่สวยเอาให้หมดเลย yes โอ้แพงโอ้ถูกไปเจ็ดสิบได้ไหมล่ะพี่ที่เป็นเอกแกงก็ใหญ่แกงก็โหดไม่มีหรอกพี่ตีถ้าพี่ซื้อผมไปเจ็ดพันอ่ะผมบอกเลยนะตีติดได้ลูกค้า feedback มาหลายคนแล้วเลยหกสิบโอ้เจ็ดโอ้เจ็ดเจ็ดสวยสวยเจ็ดสิบสวยเจ็ดสวยสวย yes yes
เท่าไหร่โอชิ
เลขอะไรอ่ะพี่ชาย
กูคิดไปหมดแล้ว
เท่าไหร่แล้ว
ผมขอคุณก่อน
อะไร
ไอ้ที่ตีจีอ่ะ
ไม่มีหรอครับ
ไม่รู้กูยังไม่ได้ตีเพิ่มกูตีไว้แค่ของกูเล่น
เศษด้วยพี่ ห้าแสนสามพันผมมีอยู่เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบหกพี่
ไม่ให้มึงมีแบ่งไหมกูไม่มีเลยตอนเนี้ย
มันก็ต้องตีอยู่นี่ไงมึงก็รับแหลกมาดี
โอเคโอเคสักครู่
กูมี
มันก็ไป
โอ้ยอะไม่มีกูขายไปแล้วกูลืม
มึงก็ไปตีดิมึงก็รับแหลกมาตีดิ
แสนหนึ่งอะไรมันสี่แสนเก้าแหม
มันใช้เยอะปะไวะให้มันคืออันไหนวะ
ไม่มีหรอกโอ้ชิมันเอ็กกดอีกแล้วเลขอะไรพี่ผมเลขหนึ่งหกสองศูนย์โอนมาก่อนก็ได้ครับ
เธอรับรับให้หน่อยได้ปะ เธอไอดีอะไรเธอ
หกสองศูนย์ครับพี่
เธอไอดีอะไรเอาไปรับของให้หน่อย
เท่าไหร่นะ
เธอ
สี่แสนเก้าห้าแสนก็ได้พี่ชายสุดหล่อตาก็ดีมีไปหรือยัง
อ่าแล้วสี่แสนห้าเอาไป
ไม่มีหรอกสวยๆเลยพี่เลขแล้ว
เอามา ห้าแปดสี่ครับ
ขอบคุณครับผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะผมปีใหม่นี้
ออกมาเลย
เธอไอดีอะไรเอาไปรับของให้หน่อยไม่รู้ต้องรับอะไรมั่ง
ไอ้เนี่ยพี่คนเนี้ยเอาไหมโบโบยักษ์เอาไหม
ตัวเอง
โบยะโบยักษ์
อืม
โบโบยักษ์
อุ้ย
ไป
ทำอะไร
เร็วๆเอาไหมเนี่ยอ่ะ rate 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 หกสิบก็ได้สุดท้ายเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา
ครับอะไร
โหลไข่ลาลิมาไอ้ไข่แรก rate หกสิบพอครับให้จิบเน็ก
มีกี่อันมีกี่อันเอามา
ไม่เอาแล้วครับมีเยอะแล้ว
ได้ครับ
แบม
rate เจ็ด
เอ้ยผมเอาเอง
บี้
เจ็ดสิบนะเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เอ้ยเอามา
ไม่ใช่แบมบี้อันนี้บูบี้
อ้าวโทษ
เป็นร้อยหกเป็นร้อยแปดสิบหกพี่ร้อยแปดสิบหกสุดท้ายอะ
อ๋อ ขอโทษ
ไม่เป็นไรให้อภัยชื่อคล้ายๆกัน
rate rate แปดสิบได้ไหมพี่ชายเลยแปดสิบ
ใช่คล้ายจริง
เลยเลยเอาก็ก็พี่เมื่อกี้พี่ไม่เอาเองผมขายแกงพี่ไปเจ็ดพันกับอันอะ
เก็บขายพวกนี้
เอาไหมสุดท้ายเนี่ยเร็วพี่ชาย
ไม่เอาแล้ว
ร้อยแปดสิบหกร้อยแปดสิบหกเลขเจ็ดสิบพอมีใครเอาไหมครับที่ไม่ได้เอาไหมครับ
ชินจัง
ครับขายแหลกขาย special ครับ
ยี่สิบเจ็ดเออ
แลกไข่ special ครับพี่
ฮัลโหลครับ มีใครรู้รูปขายยาไหมครับพี่สอนผมหน่อยครับ มีใครรู้ไหมครับ
อ๋อพี่รับรับ special เพิ่มอีกไหมครับพี่
มีใครรู้รูปขายยาไหมครับ เอ้ยได้ครับพี่กัสมีรถป่ะพี่
โอ้ขายแลกขาย special ครับพี่
เฮ้ย
กัญชามาขายจุดยี่สิบได้เหรอพี่
พี่
ก็ลั่นเลย
ขาย special ครับพี่
ลางานแล้วเหรอเอา
พี่บูบี้
อ่ะพี่ร้อยหนึ่งผมบอกแล้วซื้อกับผม rate rate เอา rate รับ rate เท่าไหร่ล่ะสิบบอกเจ็ดสิบเออ
ไอ้กูมีแหลกวะ
ไม่
ไม่มีเลย
หนึ่งหกสองศูนย์ครับ ใช่ครับใช่เรียกอะไรนะพี่ครับพี่ชาย
อันไหนคือ G วะไอ้เหี้ย
เหลือ
เล่นทุกวันแต่
แปดสิบหกสุดท้ายพี่
ไม่เคยรู้
มีใครสนใจเพิ่มไหมครับ
ความอะไรเลย อันนี้ว่า
special
G
เยอะครับเยอะเยอะ
P S อะไรเนี่ย Copper High to Beat มีเปล่าวะมีแต่อะไร
โหจอนเพื่อน
เบส Copper
อ๋อไม่ใช่พี่ชายเลิฟ
เจ็ดแปดหกเม็ดเจ็ดแปดหกของมาหน่อย
อะไร ไม่ตี อันนี้คืออะไรครับพี่จอนมาเคสองเหรอ
แล้วแล้วอันเนี้ยพี่
อะไรวะผมอยากรู้ว่ามันมันไปทำอะไรมาบ้าง
โอ้เราเราผมตอนแรกๆนะครับ จุดเริ่มต้นตั้งแต่ร้านไอ้ร้านตรงสเตเดียมเลยครับ
มีก่อนหน้านี้ด้วยนะ มีก่อนหน้านี้ด้วย
อืมมีก็เล่าเลย
ที่เล โก้มันอันนี้มา
อ๋อที่ร้านไอ้นี่
พวกผมเล่นกับ LK กันอยู่อ่ะ
ร้านมือสองก็เหมือนแบบว่าพวกพวกกูตีกันใช่ไหมแล้วโดน LK ตีตายหมดแล้วมันตอนมันออกร้านมันบอกว่าก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าไอ้เหี้ย
ใครเป็นคนพูดวะรู้ปะ
ไอโอชิไงเพื่อน คนเดียวเลย คนอื่นไม่มีอะไร
ใช่ผมเห็นคนอื่นเขาเล่นปกติเลยเขาเล่นเงียบๆกับพวกผมเลยเล่นกันชุบกันปกติเลย
คนอื่น เออ
ไอแท็กอยู่ปะวะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเคลียร์ให้ก็ได้ครับยังไงฝากขอโทษด้วยนะครับ ที่มันไปเรียน
ครับไม่ไม่เป็นไรครับเอ่อผมผมไม่ได้อะไรกับทีมเล็กอยู่แล้วครับพวกผม
ไม่มันนั่นแหละ ผมบอกมันหลายรอบแล้วเรื่องเรื่องหาเรื่องคนอื่นก่อนอะ
ใช่เพราะว่ากับทีมเล็กพวกผมก็เล่นกันกิจกรรมกับทีมเล็กปกติเลย แต่ที่มีปัญหาพวกผมก็มีปัญหาแค่แกงเดียวนั่นแหละตอนนี้
ได้ครับได้ยังไงฝากขอโทษด้วย
ครับขอโทษเหมือนกันนะครับ
พี่ครับ พี่ครับ
ครับ
พี่ชื่ออะไรครับพี่คนน่ะ
น้องปื๊ดครับ
อ้าว โอ้ที่พี่ไปชุบพวกหนูใช่ไหม
เอามันเล่นกิจกรรมก็อย่างนั้นแหละมันก็ต้องชุบกันกิจกรรม
ไม่ใช่ก็พี่ชุบอยู่คนเดียวเลยไง
เอามันเป็นกิจกรรมก็ได้อย่างนั้นแหละ
ไม่ใช่
กิจกรรมคือการเล่นกิจกรรม
รู้แล้วแต่หนูหมายถึงว่าพี่อะใจดีไล่ชุบพวกหนูอยู่คนเดียวเลย
ใจร้ายนะผมเป็นคนใจร้ายนะ
ใจดีก็พี่อะไล่ชุบพวกหนูอยู่คนเดียวเลย
เอาฐานหน้ามาดิยืนเฉยๆตาม
นี่คิดเลยเยอะ
หล่อแล้วเทหล่อ
อะไรครับอะไรครับ
เออเท่ไว้น้อง
ไม่ไม่ผมพูดเฉยๆครับบอกว่าเท่
ไม่มีแล้วกูไม่กูไม่มีรถขายมึงละ
ครับ
อ๋อเสียปืนนี่ที่ไล่ชุบจริงเนี่ยมีมีเขาคนเดียวนี่แหละไล่ชุบเนี่ยคนเราไปว่าขอก่อนภาพลักษณ์ไม่ดีเลยใช่หรอไม่รู้อะแต่หนูโดนเล้าอะหนูได้ยินแค่หนูโดนเล้าอะใครแม่งเล้าก่อนวะไอโอชิตบกระบาลแม่งหรอก